ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็มาคว้าดาวเก้าหยิบล้านทางช่อง AHiChannel นะครับ วันนี้บรรยากาศอาจจะดู แปลกๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมออกมานอกพื้นที่นะ ส่วนเคล็ดลับเนี่ยผมมาเพิ่งนึกได้ว่าวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับ วันพฤหัสคือเมื่อวานนะท่านใดที่เกิดวันพฤหัสก็ไปขอเรื่องเขาเรียกว่าขอเรื่องเงิน นะเน้นเรื่องเงินเพราะว่าดาวการเงินกับดาววันเกิดถ้ามันเป็นศัตรูกัน เพราะฉะนั้นก็ไปขอเรื่องเงินนะผมพูดไปแล้วนะท่านก็ไปค้นคว้าดูในคลิปนี้แหละในช่อง AHiChannel นี่แหละส่วนวันศุกร์นะมันจุดอ่อนคือเรื่องของโชคลาภการเสี่ยงอันนี้ผมพูดไปแล้วนะมันนึกออกแล้ว ก็ผมพูดไปแล้วตรงนี้ นะต่อไปผมก็จะนำเคล็ดดีๆเรื่องของราศีเกิดว่าเลขอะไรที่มันเป็นเลขประจำตัวเราที่จะนำไปเสี่ยงโชคลาภได้แต่ละราศีนะ แต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องมาเน้นตรงที่ว่าท่านจะต้องหาลัคนาราศีเกิดท่านถึงจะมีความแม่นยำสูงนะ วันนี้บรรยากาศอาจจะ ดูเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะผมออกมานอกพื้นที่นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วว่าวันนี้นึกว่าจะไม่ได้ มาพูดคุยแล้วเพราะได้ยังมีภารกิจแต่เนื่องจากว่ามันมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่ง ผมก็เลยจะมาอัดแล้วก็มาขึ้นให้ท่านได้ติดตามเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสำคัญนะเพราะเรานัดท่านไปนครกำแพงเวียงจันทร์ <laughs> ฮานอยฮอยอันสปาดานังด้วยวันนั้นก็เลยว่า แล้วก็ได้มานัดท่านตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะก็เลยต้องคิดถึงคิดถึงก็เลยขึ้นนะ <laughs> ก็เลยขึ้นนะนะก็เลยอยากจะมาพูดคุยอยากจะมา ให้ท่านได้รับทราบนะแต่ก็ยังไงก็ตามนะเรื่องของวิชาความรู้เนี่ยในคัมภีร์รวยเล่มนี้มันบรรจุเอาความรู้ไว้เต็มที่ สิ่งต่างๆที่ผมพูดมาว่าจะเป็นตำแหน่ง อาร์ เอส ตำแหน่ง แอล โอ ดี นะพวกนี้เป็นตำแหน่งดวงดาวที่สุดยอดนะ ท่านไปย้อนดูเลย แอล โอ ดี นี่หลุดยากมากแล้วก็ อาร์ เอส นี่ก็หลุดยากมากนะแล้วก็ตำแหน่ง เค แอล เอ็น นะสำหรับฮานอยฮอยอันสปาดานังและก็ลาว นะนี่ก็หลุดยากมากเพราะฉะนั้นก็คือนี้เป็นตำแหน่งดวงดาวทุกอย่างมีอยู่ในหนังสือคัมภีร์รวยเล่มนี้แล้วนะท่านก็สามารถที่จะ นำไปศึกษาค้นคว้าได้นะแล้วก็มีหนังสือเปิดไปแล้วก็ดูคลิปผมไปเพื่อศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะหยิบล้านไปด้วยกันนะครับคัมภีร์รวยมีไว้ได้ล้านพร้อมปฏิทินโชคลาภสองห้าหกนะครับแอดไลน์ไปเลยครับศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับอันนี้ก็มาบอกกล่าวให้ท่าน ส่วนในเรื่องของอ่า เรียนนี่นะครับการเรียนเนี่ยโอเคครับมันหมดโปรไปแล้วทุกคนก็บอกว่าโน่นนี่นั่นอยากจะได้โปรต่ออยากจะได้โปรต่อนะ <laughs> ผมก็อ่าไม่รู้จะว่ายังไง เอ้าผมเปิดโปรอีกเดือนนี้แล้วกันแต่ว่าเดือนนี้ผมจะรับน้อยหน่อยนะแค่เก้าท่านนะแค่เก้าท่านเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยากจะเรียนรู้สุดยอดตำราโหราศาสตร์พยากรณ์ตัวเลขนะเปิดออนไลน์นะครับสามหลักสูตรแปดชุดวิชาก็สามารถที่จะ add ไลน์ไปศูนย์หกสี่ สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับมีสามหลักสูตรแปดชุดวิชาก็คือหลักสูตรที่หนึ่งถอดถอดรหัสเงินล้านเนี่ยใช่ไหมท่านรู้อยู่แล้วตรงนี้นะแล้วก็หลักสูตรที่สองก็คืออ่าพิกัดดาวรับเงินล้านอันนี้สุดยอดเลย แอล โอ ดี นะและเลขสั่งหยุดเนี่ยแล้วก็อ่าโหอ่าก็เรียกว่าเป็นดาวขยับวิชาดาวขยับพัดอันนี้ก็ถือสุดยอดนะแล้วก็วิชารหัสดาว <coughs> อ่าก็เรียกว่าเขาเรียกว่าวิชารัศมีดาวอาทิตย์อันนี้คือ อาร์ เอส เนี่ยอันนี้สุดยอดอยู่แล้วแล้วก็หลักสูตรอ่าที่สามคือโหราดาต้านะอันนี้จะมีพวกอ่าอิมเปตัสนะแล้วก็โมบิไลท์แล้วก็ดิฟชั่นสตาร์พวกนี้จะเป็นตำแหน่งดวงดาวที่จะมาให้โชคให้ลาภท่านได้นะตามที่ท่านเห็นอยู่เลยแหละศูนย์หกสี่ สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะเปิดโปรพิเศษสำหรับเดือนนี้รับเพียงเก้าท่านนะเต็มและเต็มเลยนะครับก็ add ไลน์ไปครับศูนย์หกสี่ สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์นะโปรพิเศษนะเลยเก้าท่านไปแล้วไม่ได้โปรพิเศษนะครับเลยเก้าท่านไปแล้วไม่ได้โปรพิเศษเนาะตามนั้นกันไปแล้วกันก็ว่ากันไป <laughs> ตามนั้นนะครับเอาโปรพิเศษไปเนาะอ่ะกลับมาวันนี้นะกลับมาวันนี้เลยครับวันที่สามอ่าสามวันที่สามเบเวอรี่สองศูนย์สองสาม <laughs> เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราพาไปลาวเลยลาวนี่นะสูตรนี่โอ้โหสุดยอดนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่มีหนังสือแล้วเปิดสูตรนะเปิดสูตรตรงไหนไม่เข้าใจก็ add ไลน์ไปถามนะครับสูตรนี้สุดยอดจริงๆท่านได้สูตรไปนี่รับไปหลายแสนละท่านที่ได้ได้สูตรไปนี่รับหลายแสนเพราะว่ามันก็มันก็คือไม่รู้จะว่ายังไงอะนะไม่ว่าจะว่ายังไงมันก็เป็นสูตรที่เหนียวมากมีวันนั้นมีอ่าท่านที่โทรมาบอกโอ้โหของอาจารย์นี่สูตรนี่ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรเลยใช้มากี่ปีละสามปีสี่ปียังเนี่ยโอ้โหสุดยอดเนี่ยมากสุดร้อยมาลัยก็สุดยอดนะอ่าสูตรเอ่อเขาเรียกว่าหลักร้อยลดตำแหน่งก็สุดยอดอย่างเงี้ยนะโอ้โหมันสุดยอดจริงๆครับสุดยอดจริงๆนะเรื่องสูตรนี่ท่านก็มีหนังสือแล้วนั่นไปท่านใดที่ยังไม่มีหนังสือก็ซื้อหนังสือนะผมอยู่ในหนังสือมีไม่เข้าใจ add ไลน์ไปถามนะตามนั้นนะครับเอ้าเรามาดูวันนี้แล้วกันนะมาดูวันนี้แล้วกันนะถ้าตัวไหนที่ผมบังบังไปท่านต้องอ่าดูนิดหนึ่งนะอ่ะวันนี้ผมอาจจะอยู่นอกสถานที่ไงนะครับอยู่นอกสถานที่ก็เลยว่าให้ท่านเห็นบรรยากาศแปลกๆไปนิดหนึ่งนะมานอกสถานที่นะเพราะฉะนั้นก็เลยเอาประมาณนี้ก่อนละกันเห็นหน้าคาตากันอย่างนี้เราให้กับสตูดิโอ <laughs> ห้องใหญ่เรา <laughs> นะเอาวันที่สามกุมภาพันธ์นะสองห้าหกหกนะลัคนาก็ยังอยู่ที่ราศีกันนะของลาวเนี่ยเขาเรียกว่าลัคนาอยู่ราศีกันราศีกันเหมือนเดิมครับเนี่ยราศีกันก็ถอดรหัสออกมาก็คือสี่เจ็ดหกสองหนึ่งห้านะอันนี้ลัคนาราศีจักรนะส่วนลัคนาราศีทวารสังสัตว์อยู่ที่ราศี กุมไออยู่ที่ราศีมีนโทษทีอยู่ที่ราศีมีนนะ อันนี้ไม่อันนี้ใส่เป็นมีนหน่อยนะครับใส่เป็นมีนไม่ใช่กุมนะครับใส่เป็นมีนนะอันนี้มีนใส่เป็นมีนครับผมไม่ได้เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นมีนพอมีนแต่ก็ ห้าสองสามเจ็ดสี่หกอันนี้คือสองรหัสนี้เอาสองรหัสนี้มาเมิดกันก็คือได้สี่สองเจ็ดหกห้า แล้วก็ไปรวมกับ เค แอล เอ็น ของวันคือแปดกับสามไม่มีชนนะ ไอ แอล โอ ดี สี่หนึ่งหกอันนี้ชัดเจนนะ แอล โอ ดี นี่ถือว่าผมว่ายังไงก็ต้องโผล่ยังไงก็ต้องมายังไงก็ต้องทำให้ท่านเห็นนะอันนี้ลาวนะอันนี้ลาวนะครับมามีมีโอกาสสูงนะครับท่านก็ไปดูสูตรอีกทีเทียบกับสูตรว่าระหว่างอ่าสี่หนึ่งหกเนี่ยมันตรงสูตรตรงไหนท่านก็ย้อนกลับไปดูสูตรนะเดี๋ยวผมให้ดูสูตรนิดหนึ่งนะเนี่ยสูตรลาวเนี่ยฮะอ่ามีสี่เห็นไหมครับเนี่ยก็มีสี่ตรงนี้นะเน้นสี่ตรงนี้นะสูตรที่สามเนี่ยถือว่าเป็นสูตรที่เด่นนะเน้นสี่พอสี่ตรงนี้ปุ๊บอ่าเรารู้แล้วในสูตรกับอ่าดวงดาวมันชนกันพอดีคือ แอล โอ ดี มีสี่ไงถูกไหมครับเนี่ย แอล โอ ดี มีสี่ สี่หนึ่งหกนะส่วนสูตรก็มีสี่กับสามเพราะนั้นก็ชนอยู่ที่สี่ถ้าก็ยึดสี่ไว้ก่อนก็ได้ นะสี่อะไรครับมาก็สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสามเลย นะสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสามตรงนี้ก็ได้จัดตรงนี้ไปก่อนนะสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสาม หรือท่านจะมาตรงนี้ก็ได้หกเจ็ดสามแล้วก็หกเจ็ดหนึ่งเอาสี่ใส่ข้างหน้านะสี่หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดหนึ่งนะสี่หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดหนึ่งนะอันนี้คือลักษณะของดวงดาวนะสี่หกเจ็ดสาม สี่หกเจ็ดหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นสี่ก็ได้นะจากห้าเปลี่ยนเป็นสี่ก็ได้ครับผมนะคือสี่เนี่ยมันไปเป็น แอล โอ ดี ไง นะเป็น แอล โอ ดี แล้วก็เนี่ยครับเป็น แอล โอ ดี สี่หกหนึ่ง สี่หก สามเจ็ด สี่หกเจ็ดหนึ่งเนี่ยครับนะส่วนตัวเนี้ยลัคนาวันคือเจ็ดใช่ไหมครับลัคนาวันคือเจ็ดนะ อ่า เอ็ม ทู ดี สี่ศูนย์สี่ก็ชนอยู่ที่สี่ถูกไหมครับ แล้วก็มา เอ็ม ดี คือมุมดาวมีหก เอ อาร์ นะแล้วก็สามหนึ่งเจ็ดมุม ที จี แล้วก็ห้านี่เล็งลัก แล้วก็ส่วน ไอ เก้า ศูนย์แปดสามนะฮะศูนย์แปดสามที่จริงตรงนี้มันชนอยู่ที่ศูนย์ต้องระวังตัวชนตรงนี้ด้วยนะครับแต่ตรงนี้มันอ่าก็ถ้ามันไปชนอยู่ที่สี่ก็คือตรงนี้มันสามอยู่แล้วใช่ไหมก็สี่เจ็ดสาม หกเจ็ดสาม สี่เจ็ดสามนี่มันก็ตรงกันล็อกพอดีแล้วเอาสี่มายิงเพราะสี่เป็น แอล โอ ดี ไงสี่หกเจ็ดสามก็ได้เท่ากับสี่ตัวพอดีสี่หกนั้นก็ไปดูว่าถ้าไปยิงตรงไหนถ้าไปดูสูตรหลักร้อยน่ะสูตรหลักร้อยสูตรหลักร้อยเนี่ยสูตรหลักร้อยมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสอง นะมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองเพราะฉะนั้นก็ พอตรงนี้ปุ๊บมีแปดมีหนึ่งมีเขาก็ยิงตรงนี้หนึ่งตรงเนี้ยที่ติดหนึ่งตรงเนี้ยผมว่าติดหนึ่งตรงเนี้ยน่าจะสวยๆนะติดหนึ่งตรงนี้น่าจะสวยๆเพราะตรงเนี้ยมันไม่มีอ่าแปดศูนย์ อ่าแปด แปดศูนย์หนึ่งสองสามอ่ะมีติดสามนะติดสามติดสามยิงได้หมดครับแปดศูนย์หนึ่งสองสามยิงได้หมดเลย เนี่ยครับก็คือลักษณะของลาวนะท่านก็พิจารณาตรงนี้ก็พิจารณาตรงเนี้ยที่จริงจับแค่ลัคนาวันกับอ่า ไอ เอส มายิงกันก็ได้นะแต่ลัคนาวันเนี่ย เขาลัคนาวันเขาอยู่กับหนึ่งนะครับถ้าเจ็ดไม่มาก็หนึ่งมาอย่างที่ผมบอกนะเพราะว่าวันนั้นถ้าเจ็ดไม่มาหนึ่งมาจริงหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมครับลัคนาวันถ้าเจ็ดไม่มาก็หนึ่งมาแต่ตัวหลักมันยิงคือเจ็ดไงแต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันทับลัคนาวันอยู่แต่ว่าในตัวเนี้ยมันก็คือถ้ามันมาคู่กันคือหนึ่งเจ็ดเลยใช่ไหมหนึ่งเจ็ดเลยก็จับก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หกหนึ่งใส่ไว้หน่อยครับหกนี่คือ เอ อาร์ นะ เอ อาร์ ตัวเดียวด้วยล้วนๆนะครับก็ตามนี้ตามนี้นะครับลองดูลองดูแล้วก็ ที เอส ดับเบิลยู วันนี้วัน ที เอส ดับเบิลยู นี่มันจะเป็นตัวอ่าสองนะครับอ่าสองแล้วก็สามนะผมไม่ได้เปลี่ยนนะสองสาม แล้วก็อ่าห้านะอ่าสามมาคู่เข้าหน่อยสามแปด นะอ่าสิบเก้าห้านี่โอเคได้และมีสองตัวเดียวที่ก็คือแปดครับผมนะก็สองสามห้าแปดแต่นี่ก็สำคัญนะ ที เอส ดับเบิลยู ของรหัส อ่ามาจากโหราดาต้าดาวเข้าดาวเข้ารหัสคือสองสามห้าแปดดาวเข้ารหัส ที เอส ดับเบิลยู นะก็เรียกเข้ารหัส ดี เอส ดับเบิลยู นะอันนี้ลาวอันนี้มีสิทธิ์สามารถได้แต่ท่านอย่าลืมนะครับว่าลัคนาวันกับ อาร์ เอส เนี่ยมันมาได้ทั้งวันนะมันอยู่ทั้งวันนะครับท่านต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นลัคนาวันไงเอาตามนั้นนะครับเราก็ว่าตามนั้นทีนี้ท่านก็ไปดูสูตรสูตรผมให้ดูอยู่แล้วนะสูตรเนี่ยที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยคือหกอ่าแปดเจ็ดหกห้าเนี่ยถือว่าสุดยอดนะอันนี้ไม่มีหายนะมาสองครั้งมาสองตัวมาสองตัวตลอดแล้วก็สูตรแยกกลุ่มเนี่ยคือหนึ่งสองเจ็ดนี่ก็ถือว่าสุดยอดนะอันนี้ยังไม่เคยหลุดนะครับวันนี้จะเป็นยังไงนะวันนี้มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดนะมีหนึ่งมีสองมีเจ็ดก็เจ็ดกับหนึ่งครับก็จะไปชนอยู่หนึ่งกับเจ็ดไงเมื่อกี้เราจับใช่ไหมถ้าจับเจ็ดสามก็มีเจ็ดสามถ้าจับเจ็ดหนึ่งก็มีหนึ่งเจ็ดเลยตรงนี้ก็ชนอยู่ตรงนี้นะเจ็ดสามเน้นตรงนี้เพราะว่ามันมีสามตรงนี้ไงถูกไหมครับถ้าเจ็ดสามมันชน ดวงดาวด้วยแล้วก็มาชนเนี่ยก็คือตัว mark สีเหลืองไว้อยู่แล้วนะเหมือนกับที่มันออกห้าเก้านั่นแหละที่ผม mark ให้อ่ะท่านไปสังเกตดีๆย้อนคลิปผมดูนะอ่ะอันนี้คือลาวนะสูตรท่านไปแค่แกะเกาเอานะเรื่องสูตรนะไปแค่แกะเกาเอาถ้าแค่แกะเกาไม่ได้ก็อย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปศูนย์หกสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์นะคลิปมันจะยาวนะคลิปมันจะยาวอ้าวมาวันมาตอนนี้เลยฮานอยฮอยอันสปาดานัง <laughs> ฮอยอันนะฮอยอันนี่ก็เหมือนกันครับที่จริงและดวงดาวเนี่ยไม่เหมือนมันก็เหมือนกันแต่ว่าพอเรามาที่อ่าฮานอยฮอยอันสปาดานังตั้งแต่ห้าโมงถึงอ่าทุ่มนะหรือห้าโมงถึงหกโมงครึ่งเนี่ยจะจะนิ่งอยู่ที่ประมาณห้าโมงถึงหกโมงครึ่งนะส่วนทุ่มครึ่งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าอนุโลมไปใช้ได้อนุโลมไปใช้ได้นะอนุโลมไปใช้ได้เพราะฉะนั้นก็จะมีดวงดาวก็จะเหมือนกันอ่าลัคนาวันคือเจ็ดนะ ไอ เอ็กซ์ คือหนึ่งกับสามก็ไปจับตรงเนี้ยสามเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด ถ้าไม่มาตรงนี้ซะก่อนมันก็ต้องวิ่งไปลาวแน่นอนนะวิ่งไปลาวแน่นอนนะตรงนี้ ตรงนี้ปรับอ่าตรงนี้ก็ตรงนะตรงนี้ก็ตรงแล้วนะเนี่ยอ่าก็มีสองสามอ่าแปดอ่าสองสาม แปดห้าโอเคตรงสองสามแปดห้าอันนี้ก็ตรงนะเนี่ยดาวเข้าดาวเข้ารหัสเขาตรงนี้ถือว่าสุดยอดนะดาวเข้ารหัสเขาตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันแหละครับแต่ว่าอันนี้เขาเพิ่มมานิดหน่อยนะในเรื่องของตัวนี้วันนี้ตอนวันนี้คือดาวอาทิตย์เขา ขยับตอนสองทุ่มแต่ตอนอ่าห้าโมงเนี่ยเขายังไม่ขยับนะดาวอาทิตย์ยังไม่ขยับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็จะมีแรงตอนสองทุ่มหรือจะมีแรงก่อนก็ได้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยโอเคนะแต่ว่าตรงนี้มันชนสามไงพอชนสามนั่นก็จับสามตัวเดียวเลยสามเจ็ดเนี่ยยิงสามเจ็ดเลยไม่ต้องคิดอะไรมากหกสามเจ็ด นะหกสามเจ็ดนะหกสามเจ็ดเลยสามเป็นวรโคตรด้วยก็ตัดไปหกสามเจ็ดตัวเดียวโดดๆเลยสี่สามเจ็ดหกสามเจ็ดครับ นะหรือศูนย์สามเจ็ดก็ได้นะเอาศูนย์ตรงนี้ที่มันชนกันระหว่าง เอ็ม ทู ดี กับ ไอ เก้า คือศูนย์ไง นะคือศูนย์ไงเพราะนั้นถ้าก็ถ้าก็เอาศูนย์สามเจ็ดนะศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดยิงไปตามนี้นะครับยิงไปตามนี้เลยนะนี่คืออ่าฮานอยฮอยอันฮานอยนะอันนี้ไม่ใช่ลาวนะครับอันนี้ผมใส่ตัวนี้ผิดนิดหน่อยอันนี้เป็นฮานอยนะครับฮานอย ผมไม่ได้เปลี่ยนตัว ตัวตัวตัวนั้นมาเป็นฮานอยนะตรงนี้จะเหลือเป็นฮานอยครับ แอล ดี แอล ดี ก็ถือว่าจะอยู่ในลักษณะเดียวกัน แอล ดี นี่ เดี๋ยวผมดูก่อนนิดนึงนะตรงนี้ แอล ดี เรานับก่อนนะครับ นับจากที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นหกนะครับ แอล ดี คืออันนี้จะห้าหนึ่งเจ็ดนะ แอล ดี ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับห้าหนึ่งเจ็ดอันนี้โทษทีครับถ้าเป็นของฮานอยจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดนะครับลาวจะเป็นสี่หนึ่งหกอ่าลาวจะเป็นอ่าถ้าเป็นฮานอยจะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเนี่ยนะ แอล ดี จะเป็นห้าหนึ่งเจ็ดนะอันนี้สดๆคิดได้ท่านตรงนี้นะคิดได้ท่านตรงนี้เห็นเลยนะครับเห็นเลยนะเอาว่าไปตามนั้นขอให้ทุกท่านโชคดีรุ่งเรืองร่ำรวยประสบความสำเร็จก้าวหน้าเฮงๆนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคัมภีร์รวยนะครับก็ช่วยท่านได้หยิบล้านได้นะปฏิทินโชคลาภสองห้าหกนะแอดไลน์ไปเลยครับศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ รับโชคใหญ่มีโอกาสหยิบเงินแสนเงินล้านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันที่สตูนะครับวันนี้ก็มาแปลกๆนิดหน่อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด ติดตามไปด้วยนะครับฝากด้วยเดือนนี้ขอให้ได้ห้าร้อย Subscribe นะครับห้าร้อย Subscribe ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทั้งห้าร้อยกว่า Subscribe นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่านแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ